สวัสดีค่ะผู้หญิงปั้นรถค่ะวันนี้เราก็จะพามาชมเช่า CIVIC COUPE นะคะคันนี้เป็นรถของทางลูกค้านะคะ ส่งมาให้ทางเราเก็บรายละเอียดนะคะ ก็คือจะทำสีรอบนอกเปลี่ยนขอบยางใหม่ จัดทรง fitment ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมสภาพก่อนปั้นกันเลยนะคะคันนี้รถเป็นสีดำเดิมๆนะคะ เป็นตัว racing นะคะนี่ค่ะมาพร้อมชุดแต่ง racing เลยนะ บริเวณนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยก็เขาจะพ่นสีทับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันจะเป็นสีดำนะคะดำพลาสติกอะค่ะดำด้านนะคะ ถ้ารถเป็นสีแดงพ่นเป็นสีแดงหมดมันก็คงดูแปลกๆนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็พ่นเป็นดำเดียวกับตัวรถหมดเลย ซึ่งเราจะทำการติดกระดาษกาวแล้วพ่นเป็นดำด้านนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ติดตั้งมาน่าจะมีอะไรหลุดนะคะปกติมันจะต้องเข้าสนิทนะคะกระจังหน้าและเช่นกันก็จะเป็นดำด้านนะคะไม่ใช่ดำตัวรถนะคะ อันนี้นะคะร่องกันชนนะคะ ก็จะจัดทรงจัด fitment ใหม่นะคะ เราก็จะถอดดูนะคะว่าหูยึดเขาเนี่ยขาดไหมนะคะ ตัวยางขอบกระจกหน้านะคันนี้ก็คือรถนะคะ จะถอดกระจกหน้าหลังนะคะ หูช้างออกนะคะ แล้วก็ก่อนทำการพ่นสีนะคะ เพื่อสีจะได้เข้าทั่วถึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนขอบยางใหม่หมดทั้งคันนะคะ นี่ค่ะสภาพขอบยางเขานะคะ ก่อนเปลี่ยนนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวที่ติดรถมาเลยก็อายุได้มี 23-24 ปีแล้วเนาะย่าง 24 ปีแล้วปีหน้า ตัวคิ้วหลังคานะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ยางซับซีลเนาะอันนี้ก็แหว่งนิดนึงละ อันนี้คิ้วรีดน้ำประตู ก็ทางลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนใหม่นะคะ มือเปิดนะคะ อันนี้ก็จะมีรอยบุบน่าจะโดนเบียดมานะคะ มีบุบนี่ก็ต้องทำการเคาะออกนะคะ ยางหูช้างนะคะ บริเวณนี้ นี่แข็งแล้วค่ะ ยางขอบกระจกหลังนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราถอดออกมาดูนะคะ ว่ารถมันมีผุตรงไหนไหมนะคะ ตามขอบพวกนี้นะคะ อันนี้ในส่วนของนี่ค่ะกันชนหลังเนาะ เส้นเดียวกันค่ะ ก็ถอดออกมาดูก่อนนะคะแล้วก็ดูว่ากันชนมีหูยึดไหมถ้าหูยึดขาดเนี่ยจะต้องทำการเบิกใหม่นะคะนี่ค่ะนี่มันตกจากขอบของมันลงไปเลย เนี่ยค่ะ ก็จะจัดทรงกันใหม่ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเนี่ยค่ะ ก็ reflect มันลอกแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวเราก็ส่งไปบิ้วใหม่นะคะ ก็คือเปิดเลนส์นะคะ แล้วก็พ่น reflect ด้านในใหม่ ซีลกาวใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเวลาเราติดตั้งหรือถอดตัวกรอบป้ายไม่ระมัดระวังนะคะ ก็จะทำให้ขายึดนะคะเขาหักได้ค่ะซึ่งมันเป็นเนื้อพลาสติกเองค่ะ ต้องค่อนข้างระวังนิดนึงแล้วด้วยความที่รถมีอายุแล้วด้วย เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะบิ้วใหม่เลย เนี่ยสีมันก็เนี่ยค่ะ ตามที่เห็นเลยนะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ อันนี้เราต้องจัดใหม่นะลองสังเกตดูด้านบนเขานะคะมันจะกว้างเลยเห็นไหมคะร่องไฟมันไม่ได้นะอ่ะตรงนี้มันชิดเข้ามาเลยเนี่ยแทบจะเบียดกันแล้วก็เดี๋ยวเราก็จัดทรงใหม่อีกทีค่ะ เนี่ยค่ะร่องไฟร่องพวกนี้ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็ เรามาอัปเดตตอนทำสีเสร็จกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ